สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ศาลนะครับศาล ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ หลายคนคงจะทราบดีนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเดินทางมานะครับ มาขอโชคนะครับ ได้ยินแต่ หลายท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็มาขอโชคขอพึ่งพาบุญบารมีนะครับแม่ฮันนี่นะครับฮันนี่ศรีอีสานนะครับตามตั้งแต่ผมจำความได้นะผมเคยฟังเพลงของท่านด้วยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ตั้งศาลนะครับ มี เหตุการณ์นะครับสำคัญสำคัญนะครับ หลายอย่างนะครับ หลายอย่างนะครับที่ หลายคนนำไปลุ้นไปเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือ หลายๆอย่างที่ผ่านมานะครับ วันนี้เรา จะมาเสี่ยงเสี่ยงทายอะไรกันดี มีฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาขายด้วยวันนี้ทำไมผมจะเสี่ยงวิธีไหนเนาะศาลเจ้าแม่ฮันนี่นี่เนาะ มีเสี่ยงเซียมซีแล้วก็มีไห อ๋อมีมีคนแบบ
ครับถ้าอยากเสี่ยงโชคก็
อ๋อเสี่ยงโชคแบบแบบไหนะ
ครับบ่ต้องเสี่ยงครับ หน้านี้ก็จับเอา
อ๋อหันหน้าหนีแล้วก็จับเอานะครับ มีไหนะครับ อันนี้ตามความเชื่อนะครับเขาว่างั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นเซียมซีนะครับเสี่ยงเซียมซี เสี่ยงเซียมซีก็มีนะครับ ตัวไหนตัวไหนงวดนี้ให้ผมถามเนี่ยพ่อค้า ให้ถามเนี่ยจังหน่อย
ตัวนี้ว่านี่เขา แต่ว่าเลขยังอ่ะสิบสี่นะครับ
ฮะ
สิบสี่
ไหวสิบสี่เกี่ยวมีบอสิบสี่อยู่นี่
แต่ บ่หมดแล้ว
สิบสี่หมด
แต่แต่ว่ามันสิมีห้าหกสองวันสิบสี่ห้าหกแต่ถ้าอยากเฮาดวงเฮาเองเฮาก็เสี่ยงเฮาเองครับ
มามามาอยู่นี่คนถือเห็นเพิ่นมาดูบ่หมู่คนเพิ่นได้โชคจากเจ้าแม่ไหมไอ้
ครับก็มีนี่แหละครับว่าซั่นมันก็สินี่ <laughs> มันก็หลายอยู่ครับ <laughs> เขาได้โชคเขาก็แล้วแต่คนเนาะครับบ่บ่รู้ว่าไผสิได้เนาะครับก็โชคไผโชคมัน
อ๋อ อ๋อ เขามาขอมาขอพรเอาเนาะ
ครับก็มาขอพรเอาก็แล้วแต่ ไผสิมีเนาะ
อ๋อ
เว้ากันบ่ได้เรื่องโชคเรื่องลาภ
อ๋ออันนี้เห็นพ่อค้าเขาบอกว่าเพิ่งมีคนนำมาถวายเนาะครับนี่แม่นบ่
ก็มีชุดมีหยังล่ะครับก็
ศาลเจ้าแม่นะครับศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับโอ้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเดินทางมาครับท่านผู้ชมนะครับ เอาสัก สามตัวเลยดีไหมเอารางวัลที่หนึ่งเนาะ รางวัลหน่อยบ่เอาดอกแต่ว่ารางวัลหน่อยก็คือสิบ่พอเฮ็ดอีหยังใดเนาะ ต้องเอารางวัลใหญ่ๆเนาะ ต้องเอารางวัลใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะใช้วิธี เสี่ยงทายหรือเป็นธูปเสี่ยงทายดีนะครับผมว่าวันนี้ เดี๋ยวเราเอาธูปเสี่ยงทายดีกว่านะครับเพราะเรามาไกลนะครับ
มันสิเคลื่อนไปไสผมก็บ่รู้แต่ว่า
อ่านะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับเดินทางมาขอโชคกับแม่ฮันนี่นะครับผมเรียกว่าแม่แล้วกันฮันนี่ ศรีอีสานนะครับ มาพึ่งพาบุญบารมีท่านนะครับ ครั้งแรกหวังว่าวันนี้จะได้สามตัวกลับไปฝากแฟนช่องนะครับ ผมย้ำนะครับว่า เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ในการลุ้นกันเสี่ยงนะครับ หลังจากที่เราได้ตัวเลขมาเราก็จะ มาเสี่ยงกับพ่อค้านะครับ แต่ว่าได้ ตรงไม่ตรงอันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ขอไปจุดดูก่อน เอา ได้ตัวไหนก็มาลุ้นเอานะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวขอจุดธูปก่อนแล้วกันนะครับ ปกติถ้าเกิดผมไปที่เหล็กแรกใหม่ๆอย่างนี้มันมันชอบจุดได้สามตัวเลยนะครับ เอารางวัลที่หนึ่งเลย รางวัลเล็กเราไม่เอานะครับ รางวัลเล็กเราเฉพาะรางวัลใหญ่ นะใครจะไปลุ้นไปเสี่ยงอะไรเราก็ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้นำธูปเสี่ยงทายมาด้วยนะครับ ธูปไอ้ไข่ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็จุดธูปเสี่ยงทายไปแล้วนะครับ มีการ ไหว้ท่านไปแล้วนะครับนุ่นท่านก็มองหน้าเรานะครับนุ่นมองหน้าผมอยู่นะ ท่านบอกว่าเดี๋ยวให้สามตัวนะครับ เดี๋ยวดูตัวไหนนะครับ ดูตัวไหนนะครับ ผมย้ำนะครับ ว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ทราบแล้วนะครับ ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ตัวแรกนะครับ เลขอะไรโผล่มาแล้ว แวบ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  เอาตัวแรกครับสาม สามอะไรนะครับสามอะไร สามอะไรนะครับสามอะไร สามนะครับ ตัวเลขสาม หลักสามนะครับ หลักสาม เอาสามอะไรท่านผู้ชม สามอะไรนะครับสามอะไร สาม เจ้าแม่ให้ยังน้อเจ้าแม่ เจ้าแม่ฮันนี่ให้ยังน้อขอสามตัวเด้อครับบ่ต้องให้ได้กลับดอก เนาะบ่ต้องให้ได้กลับดอกเอารางวัลใหญ่ๆดิฮะหมอลำมาให้เบิ่งนี่ ผมถึงรางวัลใหญ่ผมจะเอาหมอลำมาให้เบิ่งเลยเจ้าแม่เอ้ยอยากเบิ่งบ่หมอลำนั่นอยากเบิ่งบ่ เอ้า สามอะไรนะครับ สามไม่ชัดเลยนะครับสามไม่ชัดเลย ตัวที่สอง อาท่านผู้ชม สามอะไรนี่ โอ้ยเจ้าแม่คือให้สาม สามอะไรนะครับสามหนึ่งเหรอมันมันขีดยาวๆลงมานี่ มันเหมือนสามหนึ่ง สามหนึ่ง สามอะไรนะครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสลากกินแบ่งรัฐบาลกันต่อนะครับ สาม อ๋อรถก็บีบแตรนะครับบีบแตรสนั่นเลยนะครับ โอ้ อยากเบิ่งหมอลำก็ขอตรงๆเด้อรางวัลใหญ่ สาม เอา สามอะไรครับ สาม สามศูนย์หรือสามเก้านี่ โอ้ยเป็นเลขปริศนาอย่างนี้ผมนี่ซื้อยากนะครับนี่ สามหนึ่งมันคือสามหนึ่งเนาะตัวกลางมันเนาะ ขีดลงมาอย่างเงี้ย เป็นเลขปริศนานะครับ ให้มาแบบนี้นะสามหนึ่งเก้านะครับสามหนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้าสามหนึ่งหก ทำไมเป็นสามหนึ่งเก้า คนขายจะได้ขายไหมเนาะ สามหนึ่งเก้า สามเก้าถ้าเอาตรงๆถ้าเจ้าแม่ให้ตรงๆก็สามหนึ่งเก้านะครับ สามหนึ่งเก้า เอาหาพ่อค้าทีนี้สามหนึ่งเก้า
เหลือสามหนึ่งหกครับ สามหนึ่งหกหกหนึ่งสาม
สามหนึ่งเก้ามันมันมันตัวกลางมันบ่ชัดเนาะตัวกลางมันสิเป็นเลขหนึ่งวะ
หนึ่งสามหก
เจ้าเห็นเป็นตัวไหน
แมนครับก็หนึ่ง <laughs> หนึ่งเลยครับตะกี้เนี่ย
สามหนึ่งเก้า
ครับ แมนครับเก้า หกหนึ่งสามก็มีเลยครับแต่ไล่กลับหัวขึ้น
สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้ามีบอสันหนึ่งเก้า
เก้ามีครับหนึ่งเก้ามี
สามหนึ่งเก้า
มีแต่หนึ่งเก้านะ แต่มีสามมีหกหนึ่งสามสามหนึ่งหก หนึ่งหกสามหก สามหกสามเก้าหกสามเก้า เก้าสามหก
หนึ่งสามหก สามหนึ่งหกมีแต่สามหนึ่งหกบ่
ครับนี่สามหนึ่งหก
เอาสามหนึ่งหกนี่แล้วหนึ่งกับหกเก่าเอาข้างหน้าหนึ่งสี่หนึ่งคือกันนะเอา นั่น นี่
นี่เนี่ย
เอามันนั่นละใบหนึ่งละเอาหกล้านก็เอา
ใบหนึ่ง ครับ ครับ รางวัลใหญ่นะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยได้หนึ่งสี่หนึ่งอีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สามหนึ่งเก้าไม่มีก็เอาสามหนึ่งหกมันตีลังกา สั่นกับ หนึ่งเก่านี่มันก็ออกไปแล้วเนาะ
ครับ
สามหนึ่งเก้า
งวดก่อนผมก็ตามอยู่เดะหนึ่งเก้า <laughs>
มันจะออก หนึ่งเก้าโอ้ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มีนะครับผมก็เอาสามหนึ่งหกแล้วกันก็ถือว่าช่วยพ่อค้าเข้าไปนะครับ
ครับ
สามหนึ่งเก้าสามเก้า สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าเนี่ยบ่มี หนึ่งเก้าหนึ่งไปเอาหนึ่งเก้าหนึ่งไปนนทุน
ครับ
เอาหนึ่งเก้าหนึ่งมาใบหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าครับ
นั่นละอันหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านั่นละ
ครับ
เอา นี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวกลับไปดูที่ทูบกันนะครับ กลับไปดูที่ทูบกันนะครับ นี่ เอา อย่าว่าผมไม่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมพูดจริงผมซื้อจริงนะครับนี่ ท่านผู้ชม สามหนึ่งเก้า เลขหนึ่งนั่นแหละยังไงมันก็เลขหนึ่งนั่นแหละตัวนั้นนะ สามหนึ่งเก้ามีสามหนึ่งหกตีลังกาแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วกันนะครับ ตามนี้นะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ ศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับให้สองตัวนี้นะครับ เอาใครได้ก็ได้รางวัลใหญ่เอากับผมเด้อ ซื้อจริงนะครับซื้อจริงถ้าถูกรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยรางวัลใหญ่ๆนี่รางวัลใหญ่นี่พอจ้างหมอลำได้ผมจะเอาหมอลำมาให้แม่ดูนะครับ เออถ้าว่าถูกรางวัลเล็กถ้าสองตัวนี้แต่ผมถูกรางวัลเล็กอะเอาหมอลำในวิดีโอเนาะ เอาหมอลำในในวิดีโอก็ดูเนาะแม่เนาะ เอา ขอให้โดนรางวัลใหญ่แล้วกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ วันนี้ก็ขอให้ ฮันนี่ศรีสารนะครับศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีสารนะครับจงปกปักรักษานะครับทุกท่านนะครับ ก็เข้ามารับชมแล้วขอให้ได้โชคนะครับรางวัลใหญ่นะครับสาธุสาธุสาธุขอให้ผมเดินทางนะครับตอนนี้ลูกเดินทางไปทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับสาธุสาธุสาธุ